ฮัลโหลมึง ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ เออมึง กูแบบรู้สึกเบื่อๆว่ะ คือตัวกูเองอ่ะไปบอกรักผู้หญิงใช่ป่ะ แล้ว ผู้หญิงเขาเสือกอยู่กับแฟนว่ะ คือกูไม่น่าเลยอ่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยกูอยู่คนเดียวเนี่ย หึ อ๋อโอเคโอเค โอเคแค่นี้แหละกูวางละ
มึงอยู่คนเดียวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไม่เห็นหัวพวกกูสองคนเลยมั้ง
โอ้นานากูอะรู้อยู่แล้วเออขอบใจพวกมึงของคนมากนะเว้ย
เฮ้ยสรุปกับปิ๊งอะยังไงกันวะ
เออเออกูก็ชอบมันแหละ กูกับไอ้ก๊อฟสองคนอ่ะ ก็พอดีว่ากูอ่ะ วางแผนบอกรักมันใช่ป่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ กูเห็นมันอ่ะ พาแฟนที่เป็นรุ่นพี่มา
เฮ้ยใช่เหรอวะเขาเปิดตัวกันแล้วเหรอ
เออดิพามาห้องเลยแล้วคือกูก็ไม่รู้ว่ากูจะทำยังไงต่อแล้วอ่ะ
เฮ้ยบางทีอะเนื้อคู่น่ะอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้
กูเนี่ยนะ
เฮ้ยกูว่ามันอาจจะไม่ใช่มันหรอกเนื้อคู่น่ะอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
เฮ้ย ไลน์มาแล้วว่ะเดี๋ยวกูเปิดดูก่อน
ขึ้นมาก่อนค่ะพี่แบงค์ อ้าวแล้วแพทล่ะ
อยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อโอเคได้ อ่ะงั้นเดี๋ยวกูฝากแฟนกูด้วยพี่แบงค์ไปรอกับก๊อฟก่อนนะคะ
ได้ ไป
โอเค เดี๋ยวให้แพทมาช่วยถือของ
โอเคเดี๋ยวตามให้
เอา
อ้าว
เป็นไง
พี่แบงค์
ครับ เป็นไง
อืม
เป็นไรปะเนี่ยน่าเครียด
อ๋อไม่ได้เป็นไรครับ
เฮ้ยถามบอดี้
อืมไม่ได้เป็นไรพี่
เฮ้ยน่าเครียดใช่เปล่า
อืม
เฮ้ยปิ๊งอ่ะเล่าให้พี่ฟังหมดแล้ว คิดมากเรื่องผู้หญิงอ่ะ เฮ้ยเยอะแยะหาใหม่ได้ ดูอย่างพี่ดิ มีเพียบ นะ เนี่ย นี่ขนาดปิดเสียงไว้นะที่สั่นนี่ไม่ใช่ขานะโทรศัพท์นี่สั่นอยู่เลยหยอก
เออพี่ครับ พอจะเหลือให้ผมสักคนไหมครับ
โอ้โหสบาย เรื่องแค่นี้เดี๋ยวพี่จัดให้ เออนี่เอาเดี๋ยวพี่ดึงเราเข้ากลุ่มเลย นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวพี่มาพี่คุยโทรศัพท์แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ก็ มึงดูดิ ไอ้เหี้ย กูพาคุยกับผู้หญิงแน่เลยวะ
คิดมากว่าพี่เขาก็ดีนะเว้ย เขายังแบ่งหญิงให้กูอยู่เลย
มึงเพื่อนกูปะวะ ไอ้เหี้ย รู้ไหมว่าคนที่เสียใจที่สุดอ่ะ มันคือปิ๊งนะเว้ย
ว่าพี่เขาไม่ได้คุยกับผู้หญิงหรอก มึงดูดิ
ไอ้เหี้ยขนาดนี้แล้วอ่ะ มึงยังบอกว่าไม่คุยกับผู้หญิงอีกเหรอวะ เออ เดี๋ยวกูมา
ของเยอะ
เฮ้ยมึงซื้ออะไรมากินเนี่ย
เยอะเลยเยอะเลยของนี่เยอะมาก
อืม
โอ้โหเดี๋ยวช่วยกันจัดใส่จานเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเสิร์ฟนี่แบบไร้ขอบเลยซื้อมาเนี่ย แม่งอย่างดี
เฮ้ยกล้วย
ครับ เดี๋ยวแฟนรอนาน
อืมอร่อยดีอะ
เออ
ซื้อจากไหนอะ
กูไม่ได้ซื้อกูซื้อขนมปังกับนมมาฝากอันนั้นนะของลิงกูจะเอาไปแจก
เอ้า
มึงนี่ก็กินไม่ถามเลยนะโอ้โห
เอ้า
ไปเอาจานมาโอ้โห
โอ้ ย
ลืม
เฮ้ยสรุปมึงกับพี่แบงค์คบกันแล้วเหรอวะ
เออ ก็เขามาจีบกูอ่ะอืมเฮ้ยเขาดีมากเลยนะเว้ย
เอ้า
take care กูอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็บ้านก็รวยด้วยอีกอย่างหนึ่งแม่งสาวแบบซึมมากแต่ว่ากูอะเอาอยู่
แล้ว แต่ออดี้เขาชอบมึงไม่ใช่เหรอ
ชอบอะไรเพื่อนกัน อืม
เฮ้ย
นี่อันนี้ของพี่แบงค์จ้า รูปหัวใจเลยนะใส่นมเยอะๆอืม
อ้าว จ้า
ใจ
ลา
จ้า
อื
รักเลย
ม โอเค
มึงไปดูมันหน่อยละกันเดี๋ยวกูจัดการเอง
เออเออโอเค ออดี้มึงจะขึ้นมาเศร้าข้างบนทำไมวะ มึงก็รู้อะว่าปิงเขามีแฟนแล้ว เพื่อนก็รอสนุกอยู่ข้างล่างเยอะแยะลงข้างล่างดิวะ
มึงเลิกพูดเถอะแพท ตั้งแต่กูกับมึงเรียนมาเนี่ยกูยังไม่เคยเห็นมึงมีแฟนเลย แล้วอีกอย่างอ่ะมึงอ่ะไม่เคยชอบใครมึงจะไปรู้ได้ไงวะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เคยชอบใคร
ถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป ก็ไม่พูดดีกว่า กลัวเธอตอบมา ว่าไม่ได้คิดอะไร ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิม ก็ไม่พูดดีกว่า แอบรักแบบนี้ มันก็ดีกว่าบอกแล้วเสียใจ